ไอ้มึงอะอะไรจะลุก กูลุกก็ได้วะไอ้สัส ดีมาก เออนั่งตรงนี้ไอ้สัตว์ให้กู ไปไปเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะนั่งไหนเนี่ย ไม่มีจะคุยกับกู เฮ้ยถามไม่ได้ดิ นายคิดดีหรือเปล่าที่เราจะมานั่งกันตรงนี้นะ มันดีเลยตรงเนี้ยฝนไม่ตก
This is our hood,
ร่มมากเลยด้วย
If anybody comes
เห็นไหมตรงนู้นอ่ะแดดมันแดดมากเลย เห็นนี่มันเนี่ย กูก็ว่าอย่างนั้นนะ ที่นี่แม่งลมมากชิบหาย โอ้ เฮ้ยมันเย่ให้สัตว์ เอ้าเล่นเย่ไม่รู้เรื่องเลยสุด เฮ้ยตัวเย่วะ เล่นเย่ไม่รู้เรื่อง เป้าหมาย13 นาฬิกาปัดซบเอ้ย โอ้นั่งกันดีกว่าพืช ก็บอกแล้วว่าปืนมันลั่นไงสัตว์มือเงียบไปเลยเฮ้ยตัวเย่วะ อ๋อ โอ้โน ออกไปนะเอ้ยมึงหยุดนะมึงหยุดนะ ไปเพื่อนกูปกป้องเอง มึงถอยไปนะงั้นมึงโดนยิง ไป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 ถ้าไม่ถอยกูถอยเอง ถอยถอยถอยเร็วมึงถอยมามาตัวเหี้ยไม่รู้มึงเป็นเหี้ยมึงไม่ไฟสัตว์กูยิงแม่งเอง เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย อีกดอก เฮ้ยตาโกปูปู มันไม่ตาย เฮ้ยทำไงดี เฮ้ยเพื่อนมีไอเดียแล้วไอเดียอะไร ไอเดียไงปูปู โอ้ เดี๋ยวเราแจกจ่ายอาวุธ แจกจ่ายอาวุธใช่ไหมแจกจ่ายอาวุธจริงเหรอจริงแจกจ่ายอาวุธไปอาวุธมาดังเป้ นี่ครบชุด ยิงแม่งเลย เฮ้ยหยุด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 เฮ้ยกูมีไอเดียแล้ว ไอ้ยืดจุดนี้เราจะกล้วยแกทำอะไรอะ อยู่ เย้ดีมากเพื่อนดีมากเพื่อน เย้วู้
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เฮ้ยหยุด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  เฮ้ยนี่มันเต้นดีกว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ มันเป็นยังไงตัวเหี้ยเนี่ย มันทุ่มจากที่ไหนไม่รู้นะเฮ้ยมันเต้นดีพวกเราอีกแล้วเนี่ย เอ๊ะ ไอ้พวกนั้นดูดิมันเย่ไม่รู้นะสัตว์กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเต้นดีชิบหายเลยนะ เฮ้ยมันพูดได้ด้วยเว้ย จริงเหรอมึงพูดอีกทีพูดอีกที มึง พูดเหี้ยมันวะกูฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ what โอ้ว้าว โอ้ เหี้ยเต้นยังไงเนี่ยปุ้งยิงแม่งเลย เหี้ยยิงหัวแต่นี้กระจกแม่งเปลืองกระสุน โอ้ยเหี้ยไปกว่าเว้ยตำรวจมาเห็น เร็วปูปูปู ตั้งแต่นั้นมาวิญญาณผีซอมบี้กังนำ ยังอยู่ณที่จุดนี้
강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนสรุปมึงทำเหี้ย มึงทำเหี้ย กูเทียบมาพากย์นรกเนี่ยโอ้ไร้สาระ ก็ลาก่อนนะครับ